หนังสืออ่านนอกเวลาคุณภาพระดับโลก ชุด Oxford Bookworms เรื่อง The Adventure of Tom Sawyer Tom Sawyer ผจญภัย ที่มาพร้อมคำแปลศัพท์แบบหน้าต่อหน้า ตามเนื้อเรื่อง รวมถึงไวยากรณ์ วลี สำนวน และแบบฝึกหัดพร้อมเฉลย ด้วยหลักสูตรการเรียนรู้สอดคล้อง ซี อี เอฟ อาร์ ซึ่งเป็นมาตรฐานการประเมินความสามารถทางภาษา ระดับสากล โดยเล่มนี้จัดอยู่ใน stage หนึ่ง แนวคลาสสิก ภาษาระดับกลาง ศัพท์หลัก สี่ร้อย คำ เทียบเท่า ซี อี เอฟ อาร์ Level ระดับ เอ หนึ่ง ถึง เอ สอง ทอม ซอเยอร์ ไม่ชอบไปโรงเรียน ไม่ชอบทำงาน และไม่ชอบตื่นเช้า แต่ชอบว่ายน้ำ ตกปลา และหาเรื่องสนุกๆทำกับเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลา ในสายตาของผู้ใหญ่แล้ว ทอม ซอเยอร์ ดูจะห่างไกลจากคำว่าเด็กดี แต่ใครจะรู้ว่าความเป็นนักผจญภัยตัวยงนี่เอง ที่ทำให้ชีวิตเด็กน้อยต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คืนหนึ่ง ขณะที่ทอมและฮักฟินเข้าไปในสุสานเพื่อตามล่าผี ทั้งคู่ไม่เจอผีสักตัว แต่กลับเจอสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า มาตามลุ้นเรื่องราวผจญภัยของทอมไปกับหนังสืออ่านนอกเวลาคุณภาพระดับโลก ชุด Oxford Bookworms เรื่อง The Adventures of Tom Sawyer Tom Sawyer ผจญภัย